สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำหุ้นกู้ตัวใหม่ล่าสุดของเดือนกรกฎาคม 2566 กันนะผม ซึ่งหุ้นกู้ตัวนั้นก็คือบริษัท Origin Property นั่นเองครับผม หลายคนอาจจะไม่รู้นะผมว่าบริษัท Origin Property ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับบริษัท Origin Property ครับก็ชื่อก็บอกแล้ว Property ก็คือทำอสังหาริมทรัพย์นั่นเองครับผมโดยอสังหาที่เขาทำก็คือเน้นคอนโดมิเนียมเป็นหลักแล้วนะครับผม โดยทำเลก็ยึดทำเลดีๆนั่นเองครับผม ก็ประวัติโดยคร่าวๆก็ตามนี้เลยนะผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ของ Origin เองได้นั่นเองนะผมส่วนว่าไอ้เจ้าตัวของหุ้นกู้จะมีข้อมูลส่วนสำคัญอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับผมเอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่น่าสนใจของหุ้นกู้ Origin กันเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับผมสิ่งที่ต้องรู้ของหุ้นกู้ ORI หรือ Origin นั่นเองครับคือหุ้นกู้ชุดนี้ครับเป็นหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์นะผมแล้วก็ไม่มีประกันนั่นเองครับผมจ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนนะผมเริ่มขายวันที่ 6 วันที่ 7 และวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะครับผมเรตติ้งทั้งบริษัทและเรตติ้งหุ้นกู้คือเรตติ้ง Triple B บวกนั่นเองครับทำให้เราที่เป็นนักลงทุนรายย่อยสามารถซื้อได้นั่นเองนะครับผม สำหรับหุ้นกู้ที่จะขายใน รอบนี้นะผมมีอยู่ด้วยกัน 2 ชุดนั่นเองครับโดยชุดที่ 1 ครับอายุ 3 ปีครับดอกเบี้ย 4.4% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนในปี 2569 นั่นเองนะครับผมส่วนหุ้นกู้ชุดที่ 2 ครับอายุ 4 ปีนะครับผมดอกเบี้ย 4.6% ครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 นั่นเองครับสำหรับช่องทางการขายครับก็มีอยู่หลากหลายธนาคารมากเลยครับให้เพื่อนๆลองดูครับเช่นธนาคารกสิกรไทยกรุงไทย CIMB หลักทรัพย์เกียรตินาคินหลักทรัพย์หยวนต้าหลักทรัพย์เอเชียพลัสโอ้โหเนี่ยครับลองอ่านดูครับมีเยอะเลยก็ตามนี้นะผม ซึ่งวัตถุประสงค์ในการออกหุ้นกู้ของชุดนี้ของ Origin Property ครับก็คือ 1 ครับเพื่อใช้ในการดำเนินธุรกิจเพื่อเอามาซื้อที่ดินและลงทุนเพิ่มเติมนั่นเองครับผมแล้วก็ 2 คือเพื่อชำระคืนหุ้นกู้ที่ครบกำหนดนะผมและหนี้ระยะสั้นนั่นเองครับก็คือสรุปง่ายๆคือเอาไปลงทุนต่อแล้วก็เอาไปใช้หนี้เดิมนั่นเองนะครับผมแต่ว่านะครับผมเพื่อนๆก็ต้องมีสิ่งที่ควรรู้ก่อนจะลงทุนหุ้นกู้ด้วยนะครับผมเพราะว่าการลงทุนหุ้นกู้ครับมีความเสี่ยงนะครับผมผู้ลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับเงื่อนไขของตราสารหนี้ลักษณะของตราสารหนี้ ผู้ออกตราสารหนี้ความเหมาะสมในการลงทุน รวมถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องก่อนที่ตัดสินใจการลงทุนด้วยครับผม ดังนั้นครับ อันนี้คือข้อมูลโดยสรุปโดยแบบหยาบๆเลยครับ โดยเบื้องต้น แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจจะลงทุนหุ้นกู้ตัวนี้ เพื่อนๆต้องลองไปหาข้อมูลโดยละเอียดก่อนนะผมว่าเพื่อนๆเหมาะกับไอ้หุ้นกู้ตัวนี้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆชอบเพื่อนๆก็ซื้อ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเพื่อนๆก็ไม่ต้องซื้อ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆสนใจข้อมูลเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของสมาคมตราสารหนี้ไว้นะผมของหุ้นกู้ออริจิ้นตัวนี้ ให้เพื่อนๆเข้าไปอ่านหาข้อมูลเพิ่มเติมครับในนั้นจะมีข้อมูลมากกว่าที่ผมเอามาสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับ